อัจฉริยะร้องกองปราบร่วมสืบนครบาลช่วยรื้อคดี ลอบยิงรถ บิ๊กโจ๊ก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห่วงสร้างศัตรูรอบตัว กลัวถูกยิงตาย เดี๋ยว บิ๊กเต่า จะได้ไปงานศพ